จากนั้นพอย้อนกลับออกมาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมลาก refresh นะครับแบบนี้นะครับเพื่อ refresh หน้า feed นะครับหลังจากมันทำการ refresh เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาดูครับ เห็นไหมครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้พื้นที่ไป 2.66 กิกนะครับตอนนี้เนี่ยมันลดเหลือ 1.26 กิกแล้วนะครับ อย่างที่เราทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับว่าโดยปกติเนี่ยทาง Google ให้พื้นที่ฟรีเรามา 15 กิกใช่ไหมครับ เป็นระบบคลาวด์ไว้ฝากไฟล์ต่างๆนะครับ ซึ่งในปัจจุบันคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ามีแอปพลิเคชันไหนบ้าง ที่ใช้พื้นที่ฟรีตรงนั้นในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ หลักๆก็มีด้วยกัน 3 แอปพลิเคชันครับ 1 Google Drive 2 ก็คือ Google Photo ที่เราเคยไปฝากรูปนั่นเองนะครับ และ 3 ก็คือ Gmail นะครับที่เราไว้รับส่งอีเมลนั่นเองนะครับ ทั้ง 3 แอปพลิเคชันนี้นะครับใช้พื้นที่ในการจัดเก็บบนพื้นที่ฟรี 15 กิกที่ทาง Google ให้เรามานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับพื้นที่ฟรี 15 กิกเนี่ยจะว่าเยอะมันก็เยอะนะครับแต่บางคนก็ใช้มันจนเต็มแล้วเหมือนกันครับจึงเป็นเหตุผลที่นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นนะครับไฟล์ขยะต่างๆ ที่เกิดจาก 3 แอปพลิเคชันนี้ที่ส่งผลให้พื้นที่ฟรีของ Google ของเราเต็มนั่นเองนะครับซึ่งแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ตรวจสอบนะครับในการเช็คไฟล์ขยะไฟล์ที่ไม่จำเป็นต่างๆนะครับที่เกิดจาก 3 แอปนี้เนี่ยเราจะใช้แอป Google One นั่นเองนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเจ้าแอป Google One เนี่ยในมือถือ Android ใหม่ๆ จะถูกติดตั้งเข้ามาในเครื่องอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าในกรณีที่มือถือของคุณผู้ชมยังไม่มีแอปพลิเคชัน Google One นะครับสามารถคลิกดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับนายตึ๋งหนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับหรือว่าจะไปดาวน์โหลดใน Play Store ก็ได้เหมือนกันครับผมเอาละครับเมื่อเราเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีลบไฟล์ต่างๆ ที่ไม่จำเป็นที่อยู่ในพื้นที่จัดเก็บฟรีของ Google 15 กิกที่ให้เรามานั่นเองนะครับไปชมกันเลยครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับมือถือที่เราใช้สาธิตในวันนี้ก็คือ Oppo Reno 6 Pro นั่นเองนะครับและนี่ก็คือแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ตรวจเช็คไฟล์ต่างๆ ที่ควรลบหรือว่าไฟล์ขยะต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่จัดเก็บฟรีของ Google 15 กิกนั่นเองนะครับเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับปึ๊บเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับทางตัวแอปเนี่ยจะบอกถึงคุณสมบัติต่างๆของเจ้าแอป Google One นะครับและหลังจากที่เราอ่านคุณสมบัติของมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมากดที่ปุ่มเริ่มต้นครับตรงนี้เลย ปึ๊บหลังจากที่เรากดปุ่มเริ่มต้นเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะอยู่ในหน้าหลักของแอปพลิเคชัน Google One เลยนะครับและถ้าเราต้องการเช็คว่าไฟล์ไหนที่ไม่จำเป็นที่อยู่ในพื้นที่จัดเก็บฟรีของ Google เนี่ยให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาเลยครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีหัวข้อเอาพื้นที่ของคุณคืนมานะครับ ก็คือจะล้างไฟล์ที่ไม่ต้องการที่อยู่ใน Google Drive Gmail แล้วก็ Google Photo นั่นเองนะครับ อย่างในตอนนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าพื้นที่ที่ผมใช้ไปก็คือ 2.66 กิกะไบต์นะครับจากทั้งหมด 15 กิกนั่นเองนะครับและถ้าเราต้องการเข้าไปเช็คว่าไฟล์ไหนที่เราควรลบนะครับให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปที่ปุ่มเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลในบัญชีตัวนี้เลยครับเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับทางตัวแอป Google One เนี่ยจะคำนวณและตรวจเช็คนะครับว่าเรามีไฟล์ขยะอะไรที่ยังไม่ได้ลบทิ้งแล้วคาอยู่ในระบบบ้างนะครับอย่างตรงนี้จะมี 2 หัวข้อที่จะให้เราเข้าไปเช็คกันนะครับอันแรกก็คือรายการที่ทิ้งหมายถึงรายการที่เราลบไปแล้วอย่างเช่นอีเมลนะครับที่มันยังคาอยู่ในถังขยะนะครับและก็หัวข้อที่2นะครับก็คือรายการขนาดใหญ่นะครับเป็นไฟล์ขนาดใหญ่ที่เราเคยจัดเก็บไว้ในพื้นที่ฟรีแล้วเราไม่น่าจะได้ใช้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยทาง Google One ก็คำนวณมาให้เราได้ลบกันนะครับโดยในที่นี้นายตึ๋งหนืดอยากให้คุณผู้ชมเช็คที่หัวข้อรายการขนาดใหญ่ก่อนนะครับเพราะว่าไฟล์ในนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์ขนาดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับอย่างในที่นี้นะครับหัวข้อรายการขนาดใหญ่ของผมเนี่ยที่มีไฟล์ที่ควรจะลบเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใน Gmail นะครับแล้วที่หนักๆเลยก็อยู่ในไฟล์ของ Google Drive นั่นเองนะครับโดยในที่นี้นายตึ๋งหนืดจะเริ่มจากแอป Gmail นะครับเราก็เข้าไปเลยครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับทางระบบก็จะคำนวณนะครับแล้วแจ้งเราว่าอีเมลฉบับไหนนะครับที่ใช้พื้นที่จัดเก็บค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกติ๊กลบได้นะครับโดยติ๊กที่วงกลมที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับติ๊กเลือกไปเลยว่าเราจะลบไฟล์ไหนในกรณีที่เราต้องการลบทั้งหมดนะครับให้เรามาติ๊กที่วงกลมอันแรกที่อยู่ด้านบนสุดเลยครับติ๊กเข้าไปเลยปึ๊บพอติ๊กแล้วนะครับก็จะเห็นว่าทางระบบเนี่ยมันจะเลือกทั้งหมดเลยครับหลังจากที่เราติ๊กเลือกไฟล์ที่เราต้องการลบเสร็จแล้วนะครับให้เราสังเกตที่มุมขวาบนครับมันจะมีไอคอนถังขยะอยู่ครับเราก็คลิกลบเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากที่เราคลิกเข้าไปที่ไอคอนถังขยะแล้วนะครับมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาครับเพื่อให้เรายืนยันในการลบนั่นเองนะครับจากนั้นให้คุณผู้ชมติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมครับปึ๊บจากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่มลบถาวรครับปึ๊บ เรียบร้อยครับเราได้พื้นที่ว่างคืนมา 90 เมกนั่นเองนะครับจากนั้นมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าตัวจัดการพื้นที่นั่นเองนะครับจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาลบกันต่อนะครับในหัวข้อรายการขนาดใหญ่คุณผู้ชมจะเห็นว่าของแอป Gmail เนี่ยถูกลบหมดแล้วนะครับต่อมานะครับจะเป็นแอป Google Drive นะครับที่ใช้พื้นที่ไปถึง 1.3 กิกเลยนะครับเราเข้าไปลบได้เลยครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยครับเราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการลบนะครับใน Google Drive ของผมเนี่ยมีมากถึง 30 ไฟล์ที่ควรลบเลยนะฮะซึ่งในที่นี้นายตึ๋งหนืดจะขอลบทั้งหมดเลยนะครับก็จะติ๊กที่วงกลมอันแรกเลยครับปึ๊บมันก็จะเลือกไฟล์ทั้งหมดนะครับที่มีจำนวน 30 ไฟล์นั่นเองหลังจากนั้นนะครับให้เรามาคลิกที่ไอคอนถังขยะที่อยู่มุมขวาบนนะครับปึ๊บก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เรายืนยันเหมือนเดิมเลยครับว่าเราต้องการลบทั้งหมดนี้นะครับจากนั้นให้เราติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยมครับปึ๊บแล้วก็เลือกที่ปุ่มลบถาวรนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ เราได้พื้นที่คืนมาถึง 1.3 กิกเลยนะครับ จากนั้นทางระบบก็จะเด้งกลับมาที่หน้าตัวจัดการพื้นที่นั่นเองนะครับ ลองเลื่อนลงมาดูที่รายการขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้นะครับทั้ง 3 แอปเนี่ยไม่มีไฟล์ขนาดใหญ่ให้เราได้ลบแล้วครับจากนั้นย้อนขึ้นกลับมานะครับ มาดูในรายการที่ทิ้งบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์อีเมลที่เราเคยลบไปแล้วในอีเมลนะครับ ที่มันอยู่ในถังขยะ เราก็สามารถเข้าไปลบได้เหมือนกันปึ๊บจากนั้นเราก็เลือกลบได้เลยครับ ตรงนี้ผมก็จะลบทั้งหมดนะครับ หลังจากเราติ๊กเลือกแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลย เข้าไปที่ไอคอนถังขยะครับปึ๊บ ยืนยันนะครับ ลบถาวรไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ลบไฟล์ขนาดใหญ่ที่ไม่จำเป็นออกจากแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail Google Drive Google Photo นั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับให้เราย้อนกลับไปหน้าหลักของแอป Google One นะครับปึ๊บจากนั้นพอย้อนกลับออกมาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมลาก refresh นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อ refresh หน้า feed นะครับ หลังจากมันทำการ refresh เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาดูครับ เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้พื้นที่ไป 2.66 กิกนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันลดเหลือ 1.26 กิกแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นที่เราไม่น่าจะได้ใช้แล้ว หรือว่าไฟล์เก่าไฟล์ขยะต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่จัดเก็บข้อมูลฟรีจาก Google 15 กิกนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย